สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับ Nang Mew Channel เด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้ นางแมวสิป่นเห็ด ป่นเห็ดอันผึ้งหวานจ้ะนางแมวอบแล้ว อบให้มันได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ไปเก็บกระเพาะมาบางหันจ้ะ แต่ว่านางแมวสิป่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะตอนนี้ก็นางแมวจีพริกอยู่พี่น้องเดี๋ยวจี จีอันนี้ก่อนนางแมวย่างย่างในหม้อไร้น้ำมันนะจ้ะ เนี่ยแล้วก็ย่างพริกในหม้อไร้น้ำมันคือกันค่ะตอนนี้รอย่างพริกอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวย่างพริกเสร็จแล้วนางแมวสิมาป่นกินนำกันพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าแล้วแม่ก็ย่างพริกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่ขัวพริกนะโอ้ยมันมืดเด้อพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในโคกกันนะคะแล้วก็นี่พี่น้องจ้าน้องแม่ย่างเรียบร้อยเนาะ ก็สิป่น เนาะเฮาขัวพริกขัวแจ่วแล้วก็เอาเลยค่ะ มันสะเทือนบ่พี่น้อง อ่ะมันสะเทือนนะแม่ก็สิยับลงมาตาราง บ่ให้มันสะเทือน ใบขิงจ้ะ แม่สิใส่ใบขิงนำพี่น้อง อันนี้น้องแม่ก็สิเอาเห็ดที่น้องแม่ย่าง ลงไปตำเลยจ้ะเห็ดผึ้งหวานเด้อพี่น้องเอาดอกที่ว่ามันอันบานบานเติบเนี่ยนะ แล้วก็ตำเลยจ้ะ แจ่วเห็ดผึ้งเด้อพี่น้อง มาพี่น้องค่ะมาปรุงกันบัดนี้ ปรุงเลยจ้ะ ตำแหลกเลยเนาะ ชูรสจ้ะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ชูรสเนี่ย น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้า ยี่ห้อใดก็แซ่บจ้ะขอให้แต่มีปลาร้านะจ้ะแล้วใส่สองช้อนโต๊ะด้วยจ้ะ แต่ แต่ว่าตัวเอ่อ น้ำปลาก็เกลือนี่น้ำแม่ใส่ตอนที่น้ำแม่ขัวพริกแล้วจ้ะ ใส่เกลือเนาะจ้ะเนาะน้ำแม่ก็สิบ่ทันได้ใส่เนาะค่ะสิลองชิมเบิ่งซะก่อนเนาะ พี่น้อง อันนี้คือเรา ป่นเห็ดผึ้งหวานเด้อจ้ะ ขอชิมเด้อพี่น้อง เมื่อหยิบเลยจ้ะ อืม นางแมวน่ะ อยากใส่ปลาแดกอีกจ้ะ ใส่ปลาแดกอีกตัวหน่อยนึงค่ะพี่น้องแซ่บแล้ว หอมขิงขนาด มีใบขิงใส่ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ป่นเห็ดผึ้งหวานจ้าเห็ดแจ่วเห็ดผึ้งเนาะจ้าเนาะพี่น้องเอ้ยถามหาหลานสาว
โมโหใส่ว่าโมโหบ่ทันรู้ว่ากินข้าวโอ้ยแบ่งได้ได้เว้ยมันเสีย
บ่แบ่งแล้ว
มันเฮ็ดแล้วบ่
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อวันเน็ตมาให้เป็นนางก่อนมื้อนี้ยำมันขวมทิมอยู่พี่น้องเอ้ยจ้าจะได้กิน
ลบหน้าลบหลังบ่
<laughs> มา มาเด้อกินข้าวน้ำนางแมวน้ำพ่อมื้อนี้ให้เพิ่นออกผู้เดียวเด้อค่ะนางแมวสินางขากอยู่ทางขางนี่ล่ะให้เพิ่นอันนี้อัน
บางทีเรากินข้าวหมดซ้ำนี่คอยบ่
เวิ้นแซ่บคัก
แซ่บครับ
อัน
คนแก่กินหมดซ้ำนี่โอ้ยมีแห้งได้นี่
เออเอากินบัดนี้มาเด้อพี่น้องแจ่วเห็ดแจ่วเห็ดอัน
กินแล้ว กินแล้ว จะนอนแต่
แจ่วเห็ดผึ่งหวานแล้วเห็ดผึ่งอันนี้
ลองลองก็ได้
สอนเลยได้พอสอนอันนี้ไปตัดสดแกง
แต่แต่พวกเรา
แจ่ว แจ่วคือเก่าว่าซั่นพี่น้อง <laughs> วันนี้เพิ่นออกกล่องผู้เดียวเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยคุณพ่อว่าพาคุณพ่อไปเก็บเลยเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นเก็บเองเพิ่นพร้อม
มันม่วนจัง
ผักแก้มก็คือผักกาดผักกาดสลัดนะมันเผ็ดเหล่านี้
เอาถอยแจมันเลย อืม
จำแจวอยู่พี่น้อง
มันก็ดีด้วยมันหอม
อืม
แจ่วแจ่วหอม
อืมแจ่วคานนางแมว
แจ่วนางแมวแซ่บ
แซ่บ <laughs>
คุณอาจารย์ทองเด้แจ่วหอม
อันแกงไก่ใส่บนเส้นจ้ะโอ้ยหอมขิงเนาะ
คนใส่ขิงตำหอมแซ่บ
ขึ้นหอดอาจารย์ทองภาษาเป็นว่า
มีแจ่วคุณอาจารย์ทองนี่
นมัสการเด้อค่ะอาจารย์
ก็พระอาจารย์เด้แจ่วแซ่บปันนี่
แล้วเมื่อนี้เห็ดสบาย
แซ่บแซ่บตอนนั้นแจ่วไม่ใช่พูด ไม่พูดว่าได้กินแจ่วนอนอาจารย์เหมือนกัน
เดี๋ยวกินเนื้อบ่เคยห่อเลยค่ะ
อืม
หอมมันเป็นอย่างหอมมันคือเห็ดอันหลังไข่บานเฮาเลย หอมกว่าเลยเนาะ
มันก็ให้พูด
หอมกว่าเห็ดโพดเนี่ย แล้วแม่ปนสองดอกเลย ยาย
นายมาเร็ว
หืม เพิ่นร้านชายเพิ่น
ๆกินข้าว อืมโตมันกินเนี่ย
ครับรู้ เอาอยู่บ่ที่ป้อนฮะ
ขอต้นไม้มั้ง ขอมาเริ่มกินหมด
มันเผ็ดเลยดิ บ่แตะเลยบัดนี้
หัวเน่า
บ่ทันตักเพิ่นว่า
อะไรนี่นะ แล้วตอนคือหลับมันยังมัก มือมันขนาด มือมันแห้ง อืม แซ่บกว่ายางอร่อย
ป้าเพิ่นนั่นไปเก็บเองได้เฮ็ดเนี่ย เพิ่นเก็บเองเพิ่นจับมันเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ถามมันแซ่บบ่พอรสชาติเป็นจังไดรสชาติ
แซ่บ หอม
อืม บ่เคยเฮ็ดเผิงเนาะ
อืมมันเคยเปิดได้เคยปนเนี่ยยังไปเคยปวกไป คือปนเห็ดปวกไงเนี่ย
ลืมอีหยังบ่ ลืมอันไม้
บ่เขาบอก
ลืมไม้พี่น้อง เดี๋ยวติดต่อไม้ให้เพิ่น เพิ่นว่าเอาไม้มาแม่มาสั่งว่าลืม เดี๋ยวระวังระวังไม้กับบ่แม่นไม้เนี่ยอันใดสิ แจ่มกว่ากันเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อติดไม้ล่ะพี่น้อง
ว่าแซ่บแม่งเว้ย แซ่บแม่ง มาคือกับมันมัน
อืม ใส่ได้อยู่เด้อ อัน ประธานใหญ่นั่งแม่นี่ใส่ได้อยู่ได้วิธีวิธีอันเพิ่น <laughs> พยายามเขาแห้งปิดกันเด้อ
ไปด้วย
เพิ่นหนาวพี่น้อง
วันนี้ซ้ำเนี่ย น้ำแห้ง
สำบานเฮาบ่
น้ำแห้งซ้ำปากอีสานเท่านี้ละ
อืม
ซ้ำปากอีสานเท่าน้ำแห้ง
สัมผัสอีสานหนาวแห้งๆเพิ่นว่า คือป่นเนื้ออีหยังสิน่ะ อืมคือ ซ่าๆบ่ให้กินเร็วเด้พี่น้องให้เพิ่นกินช้าๆยามเพิ่นติดคอยามแขนเขา บ่ให้ฝ่าวเนาะคนเฒ่า ค่อยๆ พริกสด พริกสดเก็บอยู่สวนเลยนี่เก็บสดๆเลย น้าแม่ก็บ่บ่ถนัดเด้อพี่น้องต้องใส่มือน่ะ มันจังแซ่บ บ่ได้พาแล้วกินส้มตำหลายมื้อแล้วพี่น้องกินแต่เห็ดมันนี่หลายขาบแล้ว
มะเขือเนี่ยเอามาที่ไปเยี่ยมมะเขือนี่ก็ได้ มะเขือไปเยี่ยมเนี่ยนี่มะเขือไปเยี่ยมได้นี่
จนน่ะ จนว่าในมันดำพี่น้อง เพิ่นไปเก็บเองเพิ่นเด้
ไปเก็บไปเยี่ยมเอง ไปส่งสวนเขาโอ้ยมันยางดี
งามคัก
อืม
ไปเพิ่นไปหาหอยหวานหอยหอมมาเลี้ยงพี่น้อง กินไหมลูก ยาย ร้านชายเพิ่น คันเห็นแบบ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 นี่ก็อย่ารำคาญเด้อค่ะเด้อ
ร้านสายเนี่ย โอ้ยกินหมดเครื่องถ้วยแล้วเนี่ย แซ่บเว้ย
น้องแม่น่ะชิมซื่อๆได้เนี่ย ชิมน้ำเพิ่นเด้อเถอะ
บ่ทันได้กินเลย
ว่าหาได้กินได้อะ แซ่บหลาย
เสียบหลาย ทั้งป่นเห็ดทั้งแกงไก่ แซ่บต่อกันเหมือนอร่อย
อยู่บ้านก็บ่แซ่บปานนี้เนาะ
ฮะ
อยู่บ้านแซ่บปานนี้อยู่บ่
แต่เพื่อเอาแบบนี้
<laughs> แนวมักมาเด้อ
ยังบากเลย
เพิ่นบ่กล้าเว้าเด้อเพิ่นอยู่บ้านนะเพิ่นบ่กล้าเว้าว่าเฮ็ดบ่แซ่บพยายามบ่ได้ ผู้ใหญ่บ้านบ่ต้องอิจฉาเด้อผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ว่าแซ่บคือกัน
มวนบ่อนนี่กินกินให้เบิ่งกันหลาย
เออ เบิ่งเอาเด้อเพิ่นได้กินฮอดตั้งบ้านนำ
ๆมันงอนยังดอกเขาเจ้าเลยบ้านคือ
อ๋อสิเช้าหยังกันบ่อิ่มก็ตอนตัวเนาะ
ไม่อิ่มแล้วเนาะ
มักเลยมะเขือเนี่ยโอ้มักอื้อเนี่ยเพิ่นมักขนาดนี้
มาแก้มือ
แกงมะอื้อป่นมะอื้อและเห็ด ป่นมะอื้อแซ่บๆเด้อพี่น้อง แล้วป่นน่ะ แต่ว่าต้องใส่ผักอีตู
ไปดูดิ
ใส่ผักอีตูดิบป่นป่นมะอื้อต้องใส่ผักอีตูดิบเท่านั้นพี่น้อง ผักมัน
ใส่ปลาแดกไปยังธรรมดาเนี่ยเนี่ย
แต่ว่าผักใส่น่ะคือผักอีตู
พอหอมมัน
ผักหอมมัน เพื่อพี่น้องอยากอยากไปเฮ็ดนะ
เราเบิ่ง
อันนี้บอกสูตรพร้อมเด้อค่ะเด้อ อันนี้น่ะมีวิธีให้เบิ่งนำค่ะที่นางแม่ตำเนาะก็คือเฮาย่างเห็ดย่างอัน หอมกระเทียม พริกเนาะจ้ะ ตำตำร่วมกันน่ะอันย่างเห็ดเนี่ยเฮาจะเอาแห้งหรือแห้งกว่านี้ก็ได้จ้ะอันนี้นางแม่เอาแบบว่าให้เป็น ครึ่งแห้งครึ่งเปียกประมาณนี้
ที่ชุ่มๆแน่
จุ่มๆเนี่ยให้เพิ่นกินกับข้าวเหนียวเนาะเพิ่นจังติดข้ามเขาเพิ่นว่า มันแห้งมันแห้งแห้งมันบ่ติดคำเขาว่าซั่นว่า คือกัน
อย่างเงี้ยมันผงเว้ย
อืมแซ่บ มันน่ะเพิ่นยังใส่อันจ้ำแจ่วข่านางแมวอีกเด้
น้อมใจกัน
มันหอมเพิ่นว่า มักหลายแจ่วข่าตำสองเที่ยวเลยเด้อพี่น้อง เว้าหลายโพดบ่คะ <laughs> ก็โทษเด้อค่ะเด้อผากเกินอัตราส่วน
อิ่มแล้วไป พอแล้ว
พ่อบ่คะ
พอแล้วเขาหมดจานพอดี
ไม่ เบิดเลยพี่น้อง เบิ่งแน่เขาโงนบางไงนึง <laughs> นั่นล่ะเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นอิ่มแล้วกันนางแมวก็สิขอตัวลงเด้อค่ะเด้อ เอาปิดคลิปด้วยค่ะคุณพ่อ
เอาไปเอาไปไปเก็บเอา
ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะค่ะ
ก็ได้ก็แซ่นะ
นั่น
กันเบิ่งพ่อใหญ่กันถึงหัวรวยเลยกูคน
นั่นพี่น้อง
ไม่หลับไม่รวยเงินเงินมีสิบหกล้านเด้อลูกเด้อ
ปวน
ไปเห็นพ่อใหญ่กันได้เงินในร่องให้ยืนคือพ่อใหญ่นี่
นั่นแหล้วเห็นว่าพี่น้องจ้ะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
พ่อใหญ่เจ็ดสิบกว่าแล้ว
เจ็ดสิบแปด
เนี่ยเจ็ดสิบแปดยังแข็งแรงอยู่
อืมแข็งแรงเลยพี่น้อง เฮอคิริตแต่เขาเอิ่นว่า <laughs> ไปละค่ะ อืม